สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพา ผมขึ้นหัวข้อไว้นะครับเนาะระเบิดกรอบส่องพระนะครับเนาะเป็นแหวนพิรอดนะครับหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัวนะนี่นะครับ ถ้าดูนะครับเนาะ ดูนะครับเนาะเก่าๆนะครับนี่ดู ลงรักยางไม้นะครับเนาะนี่ลงรักยางไม้กับเก่าเดิมๆกันมาเลยนะครับเนาะนี่ดู นะครับคลาสสิกนะครับสภาพใช้แต่ได้แท้ดูง่ายนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยหลักยางไม้เก่าๆเดิมๆกันมาเลยนะครับผมนะทำไมผมถึงว่าระเบิดกรอบสองพระนะครับก็พอดีชิ้นนี้นะครับนะผมได้มา เมื่อวานนะครับเนาะเขา เลี่ยมกรอบพลาสติกมานะครับแล้วก็คือเนี่ยนะครับ คือก่อนหน้านั้นเขาใช้นะพี่นะเขาใช้มาแล้วเห็นไหมครับสภาพก็เป็นอย่างนี้เขาก็เลยไปเลี่ยมกรอบเพื่อที่จะห้อยคอใช้นะครับนี่นะครับเนาะ ผมก็เลยระเบิดออกนะครับเนาะระเบิดออก จะได้ส่องกับเนี่ยเพื่อนๆพี่แบบถนัดถนีชัดๆนะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับของแท้ของเก่าเขาไม่กลัวกล้องนะครับ ไม่ต้องกลัวพลาสติกระเบิดออกเลยนะครับเนาะส่องได้ทุกแง่ทุกมุมนะครับเห็นไหมครับ ความเก่าของเขานะครับเนี่ยดู นี่นะคุณไอวีนะครับ เนี่ย คลาสสิกดีนะครับผมนะ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันแล้วก็มาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ ก็นะครับ สำหรับใครที่แบบ อาจจะแบบ เล่นพระแต่ก็ไม่ได้ดูแบบ สะสมเพราะศรัทธานะครับไม่ได้ศึกษาประวัติอะไรนะครับก็หลวงปู่ยิ้มยังไงอะไรนะครับจะรู้แต่ว่า อันนี้หมื่นอันนี้50,000อันนี้แสนก็จะเสาะหาแต่ไอ้แพงๆนะครับแต่นะครับ ถ้าสะสมเพราะศรัทธาจริงนะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับของท่านพระเครื่องท่านเครื่องรางท่านนะครับ ท่านเป็นเกจิอีกรูปหนึ่งนะครับที่ของท่านนะครับแขวนเดี่ยวเที่ยวทั่วไทยได้แน่นอนนะครับเนาะ ก็คือนะครับท่านเป็นเกจิ ยุคเก่านะครับเนาะยุคเก่านะครับยุค 2450นะครับเนาะยุค2450นะครับเอาง่ายๆนะครับ ท่านติด1ใน10เกจิกบใส่ไม้อะนะครับร่วมกับนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าชื่อให้ฟังนะครับร่วมกับ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ10เกจินะครับที่เขาเอาเกจิประเทศไทยมาลองกบใส่ไม้ไปกลับนะครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับท่านติด1ใน10เกจิเมืองไทยนะครับที่พลังจิตแก่กล้านะครับร่วมกับนะครับพ่อกันวัดพญาตนะครับเนาะ พ่อปานคลองด่านนะครับหรือพ่อปานบางเฮียนั่นแหละนะครับเนาะ พ่อเงินนะครับพ่อเงินบางคลานนะวันนี้ปู่สุขนะครับ ปากคลองนะครับปู่บุญนะครับวัดกลางนะครับปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับแล้วก็ปู่ยิ้มนะครับ แล้วก็พ่อทาพเนียงแตกนะพนวีนะครับ พ่อจรดอนรวบนะครับเกจิทางใต้ชุมพรนะครับผมนะแล้วก็พ่อทองวัดเขากบนะครับนี่นะครับเนาะ10เกจินะครับเนาะ นะครับ แล้วของท่าน แขวนเดี่ยวไม่เที่ยวทั่วไทยได้ยังไงท่านยุค ท่านเก่งคู่กับพ่อกันนะครับพ่อปานบางเฮียอย่างเงี้ยพ่อเงินอย่างเงี้ยนะครับเนาะปู่สุขอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ก็อยากจะให้รู้กันนะครับว่าเล่าให้ฟังเพราะอะไรนะครับ สะสมเพราะศรัทธานะครับสะสมเพราะท่านเก่งจริงนะครับไม่ใช่สะสมเพราะราคานะครับผมนะ ครับบางทีราคารู้แต่ราคานะครับ รู้หรือเปล่าว่าท่าน น่าศรัทธาเพราะอะไร นะครับเนาะอันนี้ก็บอกกล่าวกันนะครับเนาะมา เพื่อนพี่นะครับเนาะ มาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะนี่ ก็นะครับเนาะแหวนพิรอดท่านนะครับเนาะแหวนพิรอดหลวงปู่ยิ้มนะครับก็จะมีนะครับหลายแบบนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีนะครับเจ็ดยอดนะครับเนาะหมวกเจ๊กหมวกจีนอะไรท่านก็นะครับท่านก็เป็น เห็นไหมครับท่านก็เป็นศิลปะของท่านนะครับเนาะแต่เห็นไหมครับแหวนพิรอดนะครับผมนะ แหวนพิรอดก็คืออะไรเนี่ยดูนะครับพี่นะเดี๋ยว นะครับนี่เห็นไหมครับ แหวนพิรอดก็คืออะไรนะพี่นะก็คือเขาเอาเนี่ยนะครับเอาเชือกนะเห็นไหมครับ มาพันกันเป็นเงื่อนพิรอดนะครับนะเป็นเงื่อนพิรอดก็ด้วยความหมายว่ารอดปลอดภัยนั่นแหละนะพี่เห็นไหมครับ นะเขามีนัยยะต่างๆนะครับของเขาที่สร้างแต่โบราณโบราณนะครับนะนี่ดู นะครับ นะแล้วก็นะครับนี่นะครับเชือกเนี่ยเชือกท่านก็จะเป็นพวก นะครับเชือกมัตตาสังนะครับเห็นไหมครับมัตตาสังนะครับเนาะเห็นไหมครับสายสิญจน์มัตตาสังห่อศพอะไรอย่างนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับผ้าดิบต่างๆนะครับเป็นของทนสิทธิ์นะครับที่เอามาทำนะครับเนาะแล้วก็เนี่ย นะครับเป็นเงื่อนพิรอดนะพี่นะครับก็คือรอดปลอดภัยนั่นแหละนะครับมันก็มีนัยยะ นะครับมันก็มีนัยยะของเขานะครับผมเห็นไหมครับนะนี่ เป็นเงื่อนพิรอดนะครับผมนี่ นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเอาเชือกสานกันไปสานกันมานะพี่ นะครับสินท่านมีเยอะนะครับนอนหมวกเจ๊กหมวกจีนเจ็ดยอดอะไรต่างๆนะครับแต่นะครับนี่ เงื่อนพิรอดก็มีนะครับเนี่ย แหวนพิรอดนะครับนี่ ก็รอดปลอดภัยนั่นเองนะครับผมนี่ดู เห็นไหมครับประสานกันไปก็นะครับก็เหมือนเราเรียนพวกลูกเสือนะครับเป็นเงื่อนพิรอดนะครับเนาะนี่ รอดปลอดภัยนะครับผมนะแล้วก็ นะครับ เชือกสายสิญจน์เก่ามัตตาสังเก่าผ้ามัตตาสังเก่าแล้วก็ดูนะครับนะลักยางไม้เดิมๆนะครับเนาะ นะครับ ก็ชิ้นนี้นะครับเนาะบอกตรงๆก็นะครับ ช้ำนะครับแต่นะครับได้แท้ดูง่ายนะครับไม่ต้องแบบ คือสบายใจอะนะวันนี้นะแล้วก็ ความเก่งท่านก็ที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าท่าน ติด1 ใน 10นะครับเกจิ10เกจิพลัง ก็มาต่อกันนะครับเพื่อนพี่นะพอดีวิดีโอมันเด้งออกนะครับแต่เดี๋ยว นะครับก็ได้เป็น10 1ใน 10เกจินะครับพลังจิตแก่กล้านะครับแล้วก็นะครับเนาะ วงนี้นะครับดูวงนี้นะครับ วงนี้นะครับสภาพใช้แต่นะครับเนาะ ได้แท้ดูง่ายนะครับดูนะครับเนาะ นะครับเชือกมัตตาสังเก่าๆนะครับเดิมๆแล้วก็ดูนะครับ เนี่ย นะครับลักยางไม้นะครับเนี่ย เก่าๆเดิมๆนะครับเนี่ยดู นะคุณพี่นะครับ เนี่ยดูนะครับเนาะ นะครับก็ เจ้าของเก่าเขาใช้จนช้ำนั่นแหละนะครับแล้วก็เอามาเลี่ยมพลาสติกอย่างที่ผมบอกไปแล้วผมก็ระเบิดกรอบให้ดูกันนะครับนะพี่ มาลงกล้องกันนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับก็นะครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับท่านมรณภาพราวๆปี246กว่านะครับก็อย่างที่บอกนะครับท่านยุคเดียวกับหลวงพ่อเงินนะครับ พ่อเงินบางคลานปู่สุขปู่เอี่ยมนั่นแหละนะครับท่านมรณภาพราวๆนั้นนะครับปู่บุญอย่างนี้นะครับนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับดูนะครับ เชือกมัตตาสังนะครับเนาะดู เก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับ เนี่ยลากยางไม้เห็นไหมครับนะแห้งๆกังๆฝังไปในเนื้อเลยนะครับผมนะนี่ ดูนะครับนะขนาดสภาพใช้อย่างเงี้ยไม่มีแล้วดูลักนะครับยังเห็นไหมครับ เนี่ยสภาพก็ยังมีนะครับลักเขาจะเป็นไงไหมครับธรรมชาติลักนะครับผมนะเนี่ย เหลือบๆน้ำตาลน่ารักน่ารักนะครับผมนะดูนะครับนะเห็นไหมครับ เนี่ยอย่าดูอย่างนี้นะครับเนาะเก่าขนาดนี้ยังดูยังมีความชื้นเลยนี่นะอย่างนี้ผมบอกธรรมชาติรักมันจะเป็นอย่างนั้น นะครับเขาลงรักเพื่อรักษาสภาพเชือกครับไม่ใช่ลงรักเพื่อให้มันแห้งๆกังๆนะครับ ให้มันดูเก่าไม่ใช่นะครับ รักมันไม่จำเป็นต้องเก่านะครับแต่มันมีธรรมชาติความเก่าที่แบบ ชื้นๆของเขาอยู่แล้วนะครับผมนะที่เรารู้ๆกันเห็นไหมครับนะ ขนาดด้านในสีเห็นไหมครับรักเนี่ยนะครับมันยังอยู่ในเชือกเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพราะเขาลงเพื่อรักษาสภาพเชือกมันไม่มีนะครับมันไม่จำเป็นต้องแห้งต้องกังต้องเก่าอย่างที่แบบเฮ้ยเก่าเก่าเก่านะครับเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวนะครับ นะ นี่เหมือนเปลี่ยนผมมีวงอีกวงหนึ่งนี่นะที่ผมเอามาให้ดูวันก่อนเห็นไหมครับนะดูรักนะครับ ดูรักเก๊นะครับเห็นไหมครับ นะ เนี่ยนะครับมันจะแห้งๆกังๆเห็นไหมครับมันไม่จำเป็นต้องแห้งๆกังๆนะครับเนาะ อย่างนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ย แห้งๆกังๆหลอกตาว่าเก่าพางเก่าแล้วดูเชือกเห็นไหมครับเชือกมันก็ไม่ใช่แล้วเห็นไหมครับ เป็นแก้วๆนะครับเนาะเห็นไหมครับอย่างนี้นะครับเนาะถ้านะครับถ้ารักจริงๆเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆพี่ใช้นะครับหลุดเป็นเขิบนะครับ เป็นแผ่นเลยแหละนะครับเพราะมันเร่งให้แห้งไงครับเห็นไหมครับ เนี่ย นะครับแล้วดูรักแท้นะพี่นะเห็นไหมครับขนาดด้านในสีกับเนื้อนะครับเห็นไหมครับ มันยังรักษาสภาพเชือกอะรักษาสภาพเห็นไหมครับ ภาพมาตราสังได้ดีขนาดนี้เห็นไหมครับยังมีความชื้นอยู่เลยอะนะครับขนาดแบบสภาพแบบอย่างเงี้ยแล้วอะ ก็คิดภาพดูนะขนาดสภาพขนาดนี้แล้วนะครับแต่รัก ที่ธรรมชาติรักเห็นไหมครับที่มันยังอยู่เห็นไหมครับนะเนี่ย เห็นไหมครับยังมีความชื้นอยู่เลยนะครับยังแบบซึมเข้าไปในเนื้อเพื่อที่จะแบบ รักษาสภาพสิ่งนั้นนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นผ้า เชือกพระอะไรต่างๆนะครับเนาะมันก็เป็นอย่างนี้นะครับแต่นะครับรักเกนะครับ มันจะติดกับเขิบเป็นกับเขิบอยู่บนพื้นผิวเห็นไหมครับนะมันไม่เข้าไปในไอ้นั่นนะ มันไม่เข้าไปในเชือกนะครับเนาะเห็นไหมครับแล้วก็เป็นกับเขิบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับอบให้แห้งนะครับนะนะครับ นะ เห็นไหมครับธรรมชาติมันก็ต่างกันแล้วนะครับ กับสิ่งที่เนี่ยดูนะพี่นะเห็นไหมครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นเขิบนะครับเก่าขนาดนี้เห็นไหมครับความชื้นเขาเหมือนยังมีอยู่เลยเห็นไหมครับนะเนี่ย ที่ผมบอกตลอดนะครับเนาะ รักแท้นะครับนะมันดูนะครับมันดูอย่างเงี้ยมันดูเหมือนใหม่นะครับแต่ มันเป็นธรรมชาติของเขานะครับเหมือนอำพันยางไม้อะนะครับเนาะเห็นไหมครับ มันจะดูใสๆเหมือนใหม่เราไปจับสิแข็งคึกเลยนะครับนะยังกับเพชรนะครับเนาะ คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับธรรมชาติของรักนะครับที่อยากจะบอกนะครับผมนะ ดูนะครับเห็นไหมครับนะธรรมชาติของรักดูดีๆนะครับเนาะนะครับคลาสสิกดีนะครับชิ้นนี้นะครับ จริงๆนะครับผมเนี่ยนะครับผมว่าเขาคลาสสิกนี่แหละผมเลยระเบิดกรอบให้เพื่อนๆพี่นะครับได้ส่องกันชัดๆนะไม่มีแบบทั้งเชือกทั้งรักนะครับ จะแบบ จะปล่อยผ่านไปแบบพลาสติกพลาสติกไปมันก็นะครับเดี๋ยวจะไม่เห็นกันชัดๆนะครับเห็นไหมครับ ดูรักนะครับนะนี่ ดูเชือกนะครับเนาะ เนี่ยดูรักนะครับมันจะเป็นแบบเห็นไหมครับมันจะเป็นแบบชื้นๆขนาดสภาพแต่ที่ผมย้ำอีกทีนะสภาพขนาดนี้แล้วดูรักนะเห็นไหมครับ นะครับ จะได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับผมนะ เนี่ย นะครับเดี๋ยว ถ้าไม่ได้เปิดกรอบก็มาพลาสติกก็ไปแบบพลาสติกมันก็นะครับเนาะมันก็ ของนะครับมันก็ แลกเปลี่ยนเป็นแบบแบ่งปันกันแต่ ความรู้อะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะผ่านเลยไปที่แบบ ของชิ้นที่คลาสสิกนะครับก็เลยอยากระเบิดกันให้ดูด้วยกันชัดๆนะ นี่นะครับ ดูรักอีกทีนะครับเนาะอันนี้ชัดนะครับเนี่ยนะครับรักยางไม้นะครับเนี่ยนะครับ ยังดูชื้นอยู่เลยกับรัก โคลูคีรี ดูนะครับผมนะอ่ะอีกทีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะ เราต้องรู้จุดประสงค์ที่เขาลงรักนะครับเนาะมันศึกษากันได้นะครับมันไม่จำเป็นต้องแบบให้เขามาแหกตาเราอะนะ <laughs> มันมีนะ ให้แห้งกลางๆเป็นกับเขิบกับเขิบเอาสีมาทาเป็นชาติเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลอะเทอะนะพี่นะ นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับรักแท้มันจะออกเห็นไหมครับขนาดสภาพเยินขนาดนี้นะครับยังแบบชื้นๆอยู่เลยนะครับ เพราะเขาลงเพื่อรักษาสภาพสิ่งของนะมัน ไม่ใช่ลงไว้เพื่อแหกตา ให้มันดูเก่า <laughs> นะครับนะอ่ะ ง่ายๆสั้นๆแค่นี้นั่นแหละนะครับ นะ ก็ดูอีกทีนะครับผมนะนี่ เชือกเก่านะครับรักเก่านะครับเนาะ ก็ ถ้าใครได้ไปก็เอาไปเลี่ยมนะไปนี่จะไปใช้อย่างนี้เลยนะครับสงสารเขานะครับก็เลี่ยมกับที่ผมก่อนผมจะระเบิดนั่นแหละนะครับนะก็ใช้ แหวนเดี่ยวไปไหนมาไหนได้สบายใจใช้ได้สบายใจอีก รูปหนึ่งแล้วกันนะครับเราเป็นเกจิในดวงใจผมอีกรูปหนึ่งแล้วกันนะครับนะหลวงปู่ยิ้ม นะครับผมก็ ไม่รู้ดีนะครับผมก็มีพระ ปิตาท่านใช้อยู่ที่ประจำตัวนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรก็ขี้เกียจทนลบเล้าไปด้วยพี่นะครับแต่บางทีแบบ ก็ตัดปัญหาก็เวลาพระใช้อะไรผมก็ไม่เอามาลงดีกว่านะครับจะได้แบบไม่ต้องโดนจีบอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ เป็นเกจิในดวงใจที่ผมแบบเหมือนท่านเมตตาผมนะครับผมใช้ของท่านติดตัวแล้วผมก็จะได้ ลองไปดูคลิปที่ผมลงนะครับผมก็จะได้ของท่านมาเรื่อยๆนะครับมันก็แปลกดีนะครับนี่เหมือน พระดึงดูดกันละกันนะมันมีนะมันก็เป็นประมาณนี้นะมันมีก็แปลกดีก็เลยเป็นเกจิในดวงใจผมอีกรูปหนึ่งนะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนพี่ๆเช่นเคยนะครับเนาะที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ